สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วนะจ้ามื้อนี้ไก่พามากินข้าวพี่น้อง ต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อเศษเนื้อเนาะจ้ะเนื้อเปื่อยเฮานี่แหละ เอ็น เนื้อเปื่อยพวกเอ็นพวกหยังซี้นะพี่น้อง อืมแซ่บต้มขมด้วยเนี่ยจ้ะ ไก่ใส่บักนาวหน่อยนึงอยู่แต่ว่าไก่ยังใส่ขม เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มตอนนี้ก็จะเป็นกับข้าวก่อนนะจ๊ะ จักหน่อยก็จะเป็นกับแกล้ม <laughs> ก็คือแซ่บแท้ รู้เขา มื้อนี้ไป อั่น ซอยตาออดแล้วขนของขึ้นมาพี่น้อง ขนในเครื่องออกกำลังกายแล้วขึ้นมา ไว้เทิงนี้ ก็เลย <laughs> เมื่อยหิวข้าว คุณ ก็ต้มไว้ตุนไว้มั่งเอ็น แล้วมีอัน โรงยิมมาพี่น้อง ออกกำลังกายบัดนี้ บ่ได้มีเวลาไปดูแลเนาะ ซุมที่เขามาออกน่ะ ห่าลางคนก็ลักไปพร้อม บ่ได้ติดกล้องพวกวัยรุ่นแหม ก็ซัง ย้ายขึ้นมาไว้เทิงพีก็ได้ดูแลได้พร้อมผู้ใดมาแล้วก็สิ ผู้ใด <laughs> อืมเว้ามาแล้วซังแหม ส่วนอันเข้าไปเมืองพี่น้องเอ้ยหายไปทั้งแผงเลยแบบยกออกกำลังกายน่ะ แต่เลยตูน มาออกแล้วบ่แล้วพาหมู่มาพาเด็กน้อย พาหมู่มาแล้วก็มาลักของเราพร้อม อืม แซ่บ ต้มขม หูจักจนเด้อเด็กน้อยว่าผู้ใดมา หมู่ของไอ้ หมู่ของไอ้เพื่อน ตาออดนี่ล่ะไอ้บ่แม่นไอ้ลูกชายของ ลูกชายของหมู่ตาออด พ่อมันเป็นฮอดหมอพุ่นเด้พี่น้อง มันพาหมู่มาหมู่ก็จักหมู่แบบใดแล้วมันมาลักแหม พ่อมันน่ะเป็นหมู่ฮักกันกับตาออดซำเด้ เรียนมานำกันแต่เขาเป็นหมอ เพราะว่าบ้านย่าใกล้แล้วมีอั่นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะพี่น้องบัดนี้มันหลังซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะมันมีกล้อง เราบ่รู้ว่ามัน เอาใส่กระเป๋า คือสิเอาใส่กระเป๋าไปแต่ว่าเรารู้อยู่ว่าผู้ใดมาแหน่ ตอนโทรไปถามว่ามันบ่ได้เอาแต่ว่า พวกนี้ล่ะมีกุญแจ บัดนี้ย้ายขึ้นมาไว้เทิงพี ใกล้สินั่งเฝ้า <laughs> ขนาดรถไถเขาจอดไว้ ซื่อๆน่ะ จักผู้ใด เป็นบ้าเอาอันขี้ดินทรายไป ใส่ถังน้ำมันแหมพี่น้องซ่อมหมดบ่แม่นน้อยๆรถไถแต่ได้ตัว เอาจอดไว้ในเอาจอดไว้ข้างนอกบ่ได้เอาเข้าไปจอดไว้ในโกดังเนาะปกติสิเอาเข้าจอดไว้ในโกดังบ้านย่างจ้ะ ไปเอาเอาไปเมืองสตาร์ทบ่ติดเอาไปซ่อมเขาว่า สร้างมาซ่อมให้เขาว่าขี้ดินทรายเต็มถังน้ำมันอยู่ว่าซั่นว่า แต่ว่าเราก็สิสันนิษฐานว่าก็สิแม่น แถวนั้นล่ะมันมันมีคนบ่ค่อย พออยู่ เรือนหลังหนึ่ง มันมัก มันมักเฮ็ดอิหยังแปลกๆ แต่ซัง อืม ยำพวดพวด <laughs> เอ็น บัดนี้คนมาไว้ทั้งพี่หมดผู้ใดมาบ่ได้ล่ะเพราะหยังบ้านใกล้ติดกล้อง ติดกล้องหน้าบ้านหลังบ้าน ข้างบ้าน บ่ติดตั้งแต่บ้านที่ เขาให้คนเช่าเนาะ โอ้มื้อนี้คือนางเสือดาวแท้ <laughs> ลืมเห็น นางเสือดาวนะวันนี้ อือ ขาตะสูนหลาย ช่วงนี้ก็ เคยหากินแต่เอ็นเด้อพี่น้อง ช่วงนี้ใกล้ก็สิยากๆแน่เนาะจ้ะพี่น้องอันห่าลางเที่ยใกล้ไปอั่น ตอบคอมเมนต์ผู้ใดช้าก็ขอโทษขออภัยนะเด้อจ้ะ ยาก ต้องไปซอยแล้วเนาะเพราะว่าบางเที่ยได้ยกอีหยังซี้นะ ไอ้บางทีไอ้เครื่องออกกำลังกายก็ก็ยกบ่ไหวดอกจ้ะแต่ว่าก็ได้ซอยแบบพยุงซอยเมืองซอยหยังซี้เนาะจ้ะ สามีเฮ็ดหยังเราก็ต้องเฮ็ดนำเนาะ แล้วตัวหน้าไปให้เฮ็ดผู้เดียวก็ได้ ไปยืนชี้ซื่อๆดอกยกบ่ไหว <laughs> อันยกไหวก็ยก สิได้จ่อยจักเที่ย ถ้าย้ายขึ้นมาไว้ทางนี้ก็ดีอยู่พี่น้องใกล้ก็สิได้จ่อยหาได้ออกไปออกไปออกกำลังกายมื้อใดมัน <laughs> คือมันสิเอาอัน สาดไปปูนอนเฝ้าซื่อๆบุ <laughs> ทำขยันออกนี่ จ่อยแต่โดนแล้วเอาเอาขึ้นมา บ่แม่นน้อยๆอันเด้พี่น้องใกล้เอาขึ้นมาน่ะยามมันก็มันมัน <laughs> ยามขี้คร้านน่ะโอ้ยฮอดบ่แหนมมึง ตัวเรามักออกกำลังกาย จะเป็นหนุ่ม แล้วออกดีอยู่ตอนนี้เราเฒ่าแล้ว ต้องเฮ็ดงานเนาะยากงาน จ้ะ ตะกี้เพิ่นเลิกงาน ตะกี้ตาออดเพิ่นเลิกงานเพิ่นสิแวะไปโรงยิมเพิ่นเด้พี่น้องแต่ละครึ่งชั่วโมง ออกกำลังกาย ตั้งแต่ช่วงที่เราป่วยมานี่ก็ วันหนึ่งนี่เนาะ ผู้ใดเป็น เอฟ ซี ก็สิฮู้เนาะช่วงตาออดป่วยวันหนึ่งเราก็บ่ได้ไป นั่นล่ะจังหวะช่วงนั้นล่ะของหาย ปกติเราสิไปเมืองทุกมื้อยามมื้อแลงน่ะ แต่ก็บ่ได้ไปแล้วเนาะก็ยากลูกเพิ่งไปเมืองไทยวังหนึ่งนี่สองเดือนพี่น้องเอ้ย คมดี ดีเอามาจากเมืองไทยเลยจ้ะ ดีแท้ ไปซื้ออยู่ตลาดไทย แล้วก็ย้ายอันหอมเพิ่นก็มาต้มใส่น้ำปลาแล้วก็ เอากรอกใส่ถุงมา <laughs> ดีแท้ เพราะว่าบางเที่ยก็เฮ็ดใส่ลาบใส่ก้อยจังซั่นเนาะใส่ต้ม อืม ขอโทษนะพี่น้อง <laughs> ซื้อแล้วกินเปล่า ก็จะไปหาตักเอ็นมากิน นางเสือดาว หิวข้าว <laughs> กินข้าวมาตั้งหลาย จากที่เป็นเมนูกับข้าวก็จะกลายเป็นเมนูกับแกล้ม แซ่บ ถ้ามีเลือดใส่เนาะพี่น้อง ไอ้ ปกติต้มแซ่บมันต้องมีมีเลือดใส่เนาะ แต่แต่ว่าก็แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่าไก่มักอยู่มีเลือดใส่ เอ่อคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะจ้าก็ <laughs> มาจม <laughs> ไก่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้า ช่องน้อยๆของแม่ไก่พาแซ่บบ๊ายบายจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มเข่าแล้ว ยังกับแกม <laughs> น้องพอลิน่าไปเล่นนั่นสเก็ตบอร์ด จังน้อยสิไปหับ